สื่อสารข่าวแบบนี้ขอให้พระลงโทษอย่างหนักเธอบอกแบบนี้นะครับสำหรับพิมพ์พิมพ์มาดาครับถึงกับเดือดเลยนะหลังจากที่ได้มีเพจหนึ่งเนี่ยมีการพาดหัวข่าวแบบมั่วๆถึงนักแสดงสาวในเชิงที่มันไม่ดีทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดครับซึ่งพิมพ์เองเนี่ยได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก็บอกว่าคิดอยู่นานเลยแหละว่าจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไรดีพิมพ์เนี่ยอยู่วงการบันเทิงมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีค่อนข้างรู้แหละว่าควรวางตัวแบบไหนเพื่อให้เป็นที่รักและเคารพพิมพ์นะฮะพิมพ์เนี่ยก็เดือดร้อนจริงๆไม่ทราบว่าใช้ข้อมูลไหนมาพาดหัวข่าวแบบนี้ดูถูกกันด้วยข้อความชุ่ยๆแบบนี้ได้ยังไงเลื่อนดูจะเห็นว่ามันสร้างข้อสงสัยให้กับคนที่อ่านสรุปว่าเป็นเมียน้อย มันไม่ได้ใกล้เคียงด้วยซ้ำความสัมพันธ์ของพิมพ์กับฟาเนี่ยเป็นแบบไหนขอให้มันออกมาจากปากของเราสองคนเองไม่ใช่แต่งเรื่องเพื่อต้องการคนคลิกเข้าไปอ่านมันทุเรศจริงๆถึงแม้ว่าจะคุณเนี่ยคุณจะขอโทษแล้วนะแสดงความเสียใจต่างๆมันคือความรับผิดชอบของเจ้าของเพจนี้ค่ะ พิมพ์เนี่ยได้แวะไปปรึกษาทนายนิด้าได้รับการเตือนสติเบาๆว่าเราเนี่ยอยู่กับเรื่องแบบนี้ได้ไหม ถ้าเกิดปล่อยผ่านเนี่ยปล่อยได้ไหมพิมพ์ตอบเลยว่าได้เพราะว่าเขาเนี่ยรู้ว่าเขาผิดและเขามาขอโทษเราเราก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะแล้วก็บอกว่าพิมพ์เนี่ยสบายใจพิมพ์จบค่ะไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น แต่สิ่งที่เสียใจเนี่ยคือเรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดกับคนบันเทิงถี่มากจนน่าตกใจ ทุกอย่างจบลงในโพสต์นี้อันไหนไม่รู้แน่ชัดถ้ายังสื่อสารข่าวแบบนี้ขอให้พระลงโทษอย่างหนัก บอกแบบนี้นะครับซึ่งล่าสุดเพจดังกล่าวเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษคุณพิมพ์ผ่านสื่อประมาณว่า ทางเพจต้องขออภัยคุณพิมพ์มาดาเป็นอย่างสูง ทางเพจได้สำนึกผิดแล้วเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกด้านของพิมพ์เองนะครับก็ได้ทิ้งท้ายเอาไว้อีกว่าอย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับใครอีกเพราะเขาอาจจะไม่ใจดีแบบพิมพ์
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ